สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงพิมพ์ลายงานญี่ปุ่นนะคะ 45 โล ราคา 8,000 บาทจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ 200 ถึง 250 ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 32 บาทจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นพิมพ์ลายค่ะ
ค่ะ
ลายจริงๆ
จ้ะ
ลายแบบลายลายค่ะพี่นางค่ะ
เป็นลายทุกตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าเน้นเป็นผ้าเลยองด้วย
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเราก็เป็นเอวยางยืดด้วยใส่ง่ายใส่สบายค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นพิมพ์ลายทุกตัวนะ ลายดอกลายจุดลายตารางลายตะแคงลายนอนมีมาหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เน้นเป็นลายลายนะคะลูกค้าจ๋าใครที่ไม่ชอบลาย
จ้า ค่ะ
กดผ่านไปได้เลย ใครชอบลายลายค่ะลูกค้าจ๋าเข้ามาในนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋าแบบนี้
ค่ะ จ้า ค่ะ
สวยๆพี่นางค่ะหนูว่าขายตัว
วิได้เลยค่ะ
150อ่ะ ตัว 150 ตัว 180 นะคะ
อุ๊ย ได้ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะสำหรับกางเกงพิมพ์ลายค่ะ ลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นทรงกระโปรงหรือทรงคูลอตด้วย
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสวยนะ แต่ว่าอุ๊ยเขาอยากได้ตัวนี้ อันนี้ขอคนสูงนิดนึงเด้อ
<laughs> ได้อยู่
ลูกค้าจ๋า
พี่นางไม่ต้องสูงก็ได้
ได้ไหม
แบบนี้ก็ได้ใช่ค่ะ
ไม่ต้องสูงก็ได้เนอะ ลูกค้าจ๋าไม่ต้องสูงก็ได้เด้อจะประมาณนี้นะแต่สวยจริงๆ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย32 บาทต่อตัวลูกค้าเอาไปขาย80ได้ลูกค้าจ๋าทำเป็นเอวสูงได้ไหมนะ
อะได้พอแล้วแค่นั้นพอแล้วใช่ค่ะอ่ะประมาณนั้นใช่ค่ะ
พอแล้วพอแล้วประมาณนี้ อ่ะ นี่เลยลูกค้าจ๋าใส่กับส้นยองใส่กับผ้าใบใส่กับรองเท้าอะไรก็ได้
อ่ะได้หมด
แล้วก็ใส่กับเสื้อยืดเนาะอุ้ยเท่ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ
อ่ะได้ค่ะ
ยิ่งช่วงนี้แล้ว เป็นอะไรที่แบบใส่ง่ายใส่สบายค่ะ ไม่อึดอัดไม่คันคายด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยค่ะใครที่สนใจหมวดนี้นะคะราคา
ค่ะ
8,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
8,000 บาทค่ะ 45 กิโลนะคะได้ทั้งหมดนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋าหยิบไปชิ้น2ชิ้นไม่มีแน่นอนได้ตามรีวิวครบทุกตัวนะคะ
จ้ะ ใช่ แล้วค่ะลูกค้า กล้องไม่เห็นแค่นั้น
<laughs> เกือบหน้าขมำใช่ไหมเมื่อกี้
เกือบหน้า กล้องไม่เห็นลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ สนใจกระสอบนี้ F ได้เลยลูกค้าจ๋า45 โล 8,000 บาท อยากลุ้นเองอยากเปิดเองเรามีกระสอบใหม่ค่ะ45 โล 8,000 บาทเหมือนกันเกรด A เหมือนกันต้นทุนประมาณการเท่ากันจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆและที่สำคัญพี่นางจ๋า
ค่ะ จ้า
ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นเอวยางยืดนะ
ใช่ค่ะ
พอเน้นเป็นเอวยางยืดค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์เราก็จะอาจแบบว่าใส่ด้วยกันได้
ได้ ค่ะ
S M ใส่ได้
ได้ ค่ะ
M L ใส่ได้
ได้ ค่ะ
L X L ใส่ได้นะคะแต่ว่าไซส์ในนี้อาจจะเน้นเป็น
ก็ได้ค่ะ
M L นะคะ
จ้ะ
M L นะคะประมาณนี้ไซส์กำลังพอดีเลยอะ
ไซส์พอดีค่ะลูกค้าจ๋าใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าถามหาไซส์
บ้านเรานะคะ
S ก็มีไซส์ M ก็มาไซส์ L ก็มีลูกค้าจ๋าเพราะว่าเรียกว่า free size ก็ได้
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าบางคนแบบว่าใส่แล้วหลวมบางตัวเขาจะมีสายเชือกแบบนี้ให้นะคะลูกค้าจ๋า
อ่าใช่
แต่สวยนะลูกค้าจ๋าใส่ได้ทุกวัยของผู้หญิงเลยวัยรุ่นวัยทำงานวัยกลางคนกลุ่มแม่บ้านได้หมดเลยนะคะลูกค้าจ๋าบางตัวสามารถใส่ทำงานได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะยิ่งช่วงนี้เขากำลังฮิตเลยนะ
จ้ะ
กางเกงแบบนี้นะคะลูกค้าจะใส่กับเป็นเกาะอกก็ได้
ใช่ค่ะ ก็ได้
ใส่กับเป็นคล้ายๆแบบ sport bra ก็ได้นะคะลูกค้าจะแต่งตัวได้หมดนะคะยิ่ง
ก็ได้ ใช่ค่ะ ได้หมด
แบบนี้ลูกค้าจ๋าผ้าดีดีนะคะ
จ้ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสวยอุ๊ยคู่กันค่ะ
พี่นาตัวนี้สวยจัง ได้
อ่ะ
สาวออฟฟิศนะคะ
ได้หมดใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้คุณภาพเกรด A ซื้อไป1กระสอบลดต้นทุนซักรีดลูกค้าจ๋าไม่ต้องซักไม่ต้องรีดเลยนะคะสะบัดขายได้เลยลูกค้าจ๋าเพราะว่าเขาเป็นเนื้อผ้าแบบผ้าผิวๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
คือเป็นมีทั้งผ้าเรยองมีทั้งผ้าแบบเขาเรียกผ้าอะไรนะผ้าซิลชีฟองนะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็ผ้าแบบเด้งๆอ่ะลูกค้าจ๋ามีคล้ามาเลยนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะค่ะมาในนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าแต่ชอบความลายของเขามากความลายความสีสันความลวดลายค่ะอุ้ยนี่พี่นานี่มีอันนี้ด้วย
ใช่ค่ะ จ้ะ ค่ะ อ่ะผูกโบข้างหน้า
ที่ผูกอ๋อน่ารักเลยนะคะตัวนี้นะคะสวยเลย
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะถามหาลายอะไรมีในนี้หมดเลยลูกค้าจ๋ายกเว้นลาย TikTok บอมีเด้อ
เดี๋ยว ไม่น่ามีนะคะไม่น่ามีป้าพี่นาตัวนี้สวย
ไม่ อ่ะมีทุกลายค่ะอุ้ยเท่
สวยเลย ลายสวยเลยค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะใครชอบลายลายค่ะลูกค้าจ๋าใครชอบลายลายหมวดนี้ห้ามพลาดนะคะลูกค้าจ๋าจะรับเป็นกระสอบนี้ก็ได้
อ่ะ จ้ะ ค่ะ ได้ค่ะ
หรือว่าเป็นกระสอบใหม่ก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋ามีพร้อมจัดส่ง
ได้ค่ะ จ้ะ
ที่สำคัญค่ะลูกค้าจ๋าซื้อ 3 กระสอบ
ยังไงคะ จ้ะ
ได้ส่วนลดด้วย 1,000 บาทได้เป็นสมาชิกกับทางบัคเลยค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือว่าค่ะลูกค้าจะซื้อเซ็ต10 กระสอบจะได้เป็นราคาส่งนะคะเรามี่ราคาส่งให้ด้วยราคาส่งของเรา
จ้ะ อ่า ใช ค่ะ จ้ะ
ขออนุญาตแอบบอก
แอบบอก
ลดทุกลูกนะคะลูกค้าจ๋าต่อลูกนะคะลดไปเลยทุกลูกนะค่ะ
ใช ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้าขายอยู่แล้วเล่นอยู่แล้วอยากได้ราคาแบบว่าลดลงไปอีกเราก็มีในราคาเหมาค่ะ
อ่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเราก็มีในราคาเหมาเหมือนกันลูกค้าจ๋าอันนี้สามารถแบบว่าสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยแอดมินก็ได้หรือว่าเบอร์โทรที่หน้าเพจลูกค้าจ๋าเบอร์โทรที่หน้าเพจโทรได้ทุกเบอร์นะคะ 4-5 เบอร์โทรได้ทุกเบอร์นะคะ
จ้ะ ค่ะ ก็ได้ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครที่ต้องการความรวดเร็วต้องการจะติดต่อพนักงานขายโดยรวดเร็วนะคะลูกค้าจ๋า
083
เดี๋ยวค่ะพี่นางค่ะ <laughs> สามารถโทรได้ทุกเบอร์นะโทรได้ทุกเบอร์นะคะ
ได้เลย ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสามารถติดต่อหาบัคได้หลากหลายช่องทางนะคะลูกค้าจ๋าเพื่อความสะดวกรวดเร็วและแม่นยำโทร
อะไรนะคะ เพื่อความอะไรนะคะ
เพื่อเมื่อกี้ เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว เนี่ยเราแหละ บูลลี่เหรอ
ทั นนิดนึง
อ่ะลูกค้ค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ
อ่ะ
ติดต่อบักได้หลากหลายช่องทางจริงๆนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าอย่างที่แจ้งนะเพื่อความสะดวกลูกค้าจ๋าโทรนะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
เบอร์ที่ขึ้นหน้าเพจ 5-6 เบอร์นะคะ สามารถโทรได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ค่ะลวดลายค่ะเนื้อผ้าดีคุณภาพเกรด
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
A ค่ะเปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอ
ค่ะ
5-15% ค่ะลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะอาจจะมีแบบว่าเอวยืดเอวเสียเอวตายมีเจอนะคะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแต่อยากแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าใส่ได้ตลอดเลยนะ ลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นลายริ้วแบบสีสุภาพก็สามารถใส่ทำงานได้นะคะ
อ่ะได้
กลุ่มออฟฟิศที่เขาแบบเสาร์อาทิตย์อย่างนี้นะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะใช่นะคะ
ถ้าเป็นลายดอกๆก็แม่บ้านเรานะคะ ใส่อยู่บ้านใส่ลำลองเพราะเป็นเนื้อผ้าที่ใส่ง่ายใส่สบาย ลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าพลิ้วๆเป็นเนื้อผ้าแบบเด้งดึงเป็นเนื้อผ้าแบบว่าเลยองนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าได้หลายกลุ่มอะหมวดนี้ได้หลายกลุ่มมากนะคะใครที่สนใจสามารถ
ค่ะ จ้ะ
CF ได้เลย
ได้เลยค่ะ
ลูกค้าจ๋าอย่าเพิ่งเบื่อนะอย่าเพิ่งเบื่อค่ะเราขอเน้นย้ำอีกรอบนะคะใครที่สนใจจะสั่งสินค้าช่วงนี้สามารถสั่งได้เลย
จ้ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
ช่วงนี้ขนส่งเราก็ยังกระจายกันจะส่งกันเรื่อยๆนะคะลูกค้าจ๋าใครจะสั่งสินค้าจัดโอ้
จ้ะ โอ้ย
สั่งสินค้าได้เลยเดี๋ยวหลังวันที่25
อ่ะ
26นะคะลูกค้าจ๋าบางขนส่งอาจปิดแล้วนะคะเราอาจจะส่งได้แหละแต่ว่าขนส่งเขาอาจจะไม่กระจายนะคะลูกค้าจะแนะนำว่าให้สั่งซื้อช่วงนี้ได้เลยเนาะ
จ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าช่วงนี้เราก็จะแจ้งทุกไลฟ์ทุกคลิปนะคะ เรื่องขนส่งนะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะว่าเราไม่อยากให้สินค้าของลูกค้าไปแบบว่า
ตกค้างที่ขนส่ง
ไปตกค้างใช่นะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่แจ้งเลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าจ๋าอยากได้สินค้าขายช่วงปีใหม่นะคะ แนะนำสั่งช่วงนี้เข้ามาได้เลย ลูกค้าจ๋าเราจะได้รีบกระจายสินค้าให้ลูกค้าให้ได้ทันก่อนปีใหม่นี้ เพราะว่าขนส่งเหมือนอย่างที่แจ้งไปเนาะบางขนส่งหยุดตั้งแต่25 26 27 28ก็มี29 30ขนส่งรับบางขนส่งรับนะแต่ว่าเขาอาจจะไม่กระจายให้ลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นอาจจะไปแบบว่าค้างที่ขนส่งเราคือไม่อยากให้ของลูกค้าค้างเอาง่ายๆเลยลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อยากให้กระจายให้หมดเนาะ
ใช่
แล้วก็ใครที่แบบว่ามารับสินค้าที่บริษัทประจำนะคะลูกค้าจ๋าบริษัทเราหยุด2วันนะคะก็คือวันที่31กับวันที่1นะคะลูกค้าจ๋า2วันเท่านั้นนะคะนอกนั้นเข้ามาได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะสามารถเข้ามารับสินค้าที่หน้างานได้นะคะถึงวันที่30นะ31กับวันที่1ลูกค้ามาลูกค้าไม่เจอใครนะลูกค้า
ใช่ค่ะไม่เจอใครนะคะแต่ถ้าเจอก็นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> ไม่น่าเกี่ยวกับเรา
เจอยาม อ๋อ ลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นนะคะบริษัทบัคหยุดสวัสดีปีใหม่2วันนะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะ ใช่ ค่ะก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่จะไปขายปีใหม่นะคะลูกค้าจะเอาหมวดนี้ไปขายก็ดีนะ
จ้า จ้า ใช่แล้ว
ช่วงปีใหม่ค่ะลูกค้าจะเอาหมวดนี้ไปขายได้เลยคนใส่กางเกงกลับบ้านคนหาเสื้อผ้ากลับบ้านนะคะลูกค้าจะยิ่งเป็นหมวดนี้ต้นทุนสุดคุ้มราคาสุดคุ้มที่สำคัญเป็นเกรด
ค่ะ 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 ค่ะ
A นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าและลดต้นทุนซักลดต้นทุนรีดลูกค้าจ๋าขายง่ายมาก32บาทลูกค้าขาย80 32บาทลูกค้าขาย
ใช่ค่ะ ได้
132 บาทบางตัวค่ะ ลูกค้าจ๋าสามารถทำราคาได้120 105เลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่นะหนูเห็นถ้าเป็นทรงกระโปรงอ่ะพี่นางคะ 200ได้นะ
จ้ะ ได้ค่ะ
200ได้นะคะลูกค้าจ๋า
เนี่ยทรงแบบนี้
เนี่ย150 180ได้นะคะ
ได้นะคะ เขาเป็นทรงเหมือนทรงพองๆช่วงเอวนะ แต่ขาเขาจะเล็กนะคะ ลูกค้าจ๋าถ้าใส่จริงๆ ลูกค้าจ๋าประมาณนี้นะใครที่ชอบใส่ไอเนื้อผ้าประมาณนี้อะลูกค้าแนะนำเลย แล้วเป็นเอวแบบเอว free size อะคือเอวสามารถยืดได้ ไม่ต้องห่วงว่า S ใส่ไม่ได้ M ใส่ไม่ได้ เขาสามารถยืดได้นะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะอันนี้ประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าเราขอประมาณการให้ลูกค้าคร่าวๆประมาณนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจในสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นกางเกงพิมพ์ลายเอวยางยืดนะคะ เน้นผ้าเลยอง เป็นงานญี่ปุ่นล็อต SP นะคะ 45 โล ราคา 8,000 บาทจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ 200 ถึง 250 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 32 บาทจ้า
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะว่าจะเป็นทาง LINE Facebook นะคะเว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเปิดทุกวันทั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะฝากติดตามไปถึงช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ